พี่พี่พี่เล็กกว่า แปลงยาวแปลงงาม นะ เดี๋ยวมันนอนสบายแล้วนะฮะ เจ้าของพื้นที่ เจ้าของพื้นที่นั่นเลยเออ ยิ่งกว่าหลวงตาอีกธรรมดาที่ไหน
กินได้พัน
นะ ฉลาดเหมือนกัน นอนเฝ้าแต่เช้านอนหน้าบันได ยาจามะ
ยาจามะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
สัจฉิ
กรณัตถายะ
กรณัตถายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กา
กะเหตวา
ว
ปัปพาเชทะ
ปปาเช
มังพันเต อนุกัมปัง อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะ
นิสรณะ
นิสรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ
สัจ
กรณัตถายะ
กรณัตถายะ
อิมัง
อิมัง
กาสาวัง
กาสาวะ
กะเหตวา
กะเหตวา
ปัปพาเชทะ
กรณะ
นิพพานะ
นิพพานะ
สัจฉิ กรณัตถายะ
กรณัตถายะ
อิมัง กาสาวัง
กาสา
กะเหตวา
เหตวา
ปัปพาเชทะ
ปปาเช
มังพันเต
มังพันเต
อนุกัมปัง
อนุกัมปัง
อุปาทายะ
อุปาทายะ
สัพพะทุกขะ
สัพพะทุกขะ
นิสรณะ
นิสร
ณะนะนะนะ ได้ได้เลย
หลวงพ่อ
ฮะฮะ
เอาวันนี้วันพระดิ
ใช่วันวันนี้
เออละเมอแล้ว
ละเมอแล้วเอาเป็นไร
โอ้ย
เอายะถาก็เอาได้ไปไว้ในครัวนั่นน่ะ
ละเมอไม่เป็นไรมาให้แม่กินก่อน
เป็นไรเนาะไปยะถาแล้วก็ได้
ลุงพี่ลุงพี่เราข้าวไปไว้ไหนอะ
เอาวางไว้นี่เหรอลูก เอาวางไว้นี่อ้
เสื้อออกวันพระ โอ้กินอะไรมา เฮ้ยกินอะไรมา ทำไมฮะกินอะไรมา ฮะ
นายบอกนายกินข้าวลุงพี่
ไม่ได้กินข้าวเนาะกินข้าวในโต๊ะกันแล้วนี่
กินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บโอ้ยตายเลย
กินข้าวแซ่บ ผมกินข้าวแซ่บครับ
ข้าวแซ่บ กินข้าวแซ่บหลายอ้าวเรียนต่อ
หลวงพี่เอาวางไว้นี่เนาะกันเนาะ
วางนั่นนะวางบนโต๊ะนั่น
ตอบหลวงตา
บนโต๊ะนั่นน่ะเก้าอี้นะวาง เออครับ โอ้กินข้าวแซ่บ มันพูดถูกใจเลย
อืม
ฮะ ไอ้บวชมาเนี่ยไม่ได้เป็นเจ้าวาดเลยนี่ ตัว
ศึกศึกไหมเนี่ย
อ้วนๆไม่สึกแล้วเรียนเรียนยังเรียนจบนะ
ไม่ต้องศึกหรอกอยู่วัดเลย
เรียนปไหนปหก
ปสี่
ปสี่
นี่ปหก
นั่นปหกนี่ปสี่ โอ้ แต่จบปสี่ไม่ใช่โอ้เดี๋ยวดู งัดได้ไหม ได้เลย
หลวงพ่อระวังหลุด
เป็นเจ้าคุณนะเนี่ย
ไม่ที่จะมัด
กินข้าวแซ่บอ้าวเทออกเอา
กินข้าวแซ่บ ผมกินข้าวแซ่บครับ
กินข้าวแซ่บหลาย ใช้ได้ไหมเนี่ย โอ้ใส่ไม่ได้ต้องหาตัวใหญ่ๆกว่านี้ เกงเกงออกเลยเกงออกหมด แล้ว โอ้มันมาเริ่มเบลาเลย ใส่บัตรสอบ กินข้าวแซ่บ เรียนน้องบอล โอ้
เรียนแปลงยาวครับ
เรียนแปลงยาว
แปลงยาวอยู่แปลงยาวอยู่นู่นนะแปลงยาวนะ
ครับจะเชิงเทรา
ชาวเชิงเทราเอาแขนนะ ใส่ใส่นี่ใส่นี่ แปลงยาว แปลงยาวมีอะไรดีกินข้าวแซ่บเลย อันนี้เป็นไรเป็นพ่อเป็นไรที่ตาย
พ่อ
เป็นพ่อเลยอ่ะ ตายที่ไหนอ่ะ
ตายที่แปลงยาวนะครับ
ไปรถชนทำงานตรงนั้นก่อน
ไม่ได้รถชนน็อก
ก็เป็น
ฮะ
น็อกน็อก
น็อกอ๋อน็อกเป็นไรน็อกไม่
ไอ เส้นเลือดในหัวใจตีบ
โอ้ เยอะเด้นี่เหมือนหมอจุ่มอะไรเนี่ยน้องชายหลวงพ่อนะลูกศิษย์ อยู่แปลงยาวหลวงพ่อเคยไปนานนะหลวงตา ไปนานนะ แปลงยาวอยู่ทั้งหมดใช่ไหมทั้งสอง
ครับ
ทั้งสามเลย
ทั้งสามเลย
ฮะ ทั้งสามเลยเป็นลูกทั้งสามคน
ไม่ลูกสอง
สอง
ลูกสองนั้นเป็นหลาน
นั่นหลาน
เออ ตายเร็ว
มือ
ตายเร็ว สมบูรณ์ดีกินข้าวแซ่บ แล้วก็อยู่ เอาที่นี่บ้านอยู่นี่บ่
ครับ
ตำบล
บ้านอยู่หนองโบสถ์
ทำบ้านตัวเองยังไม่เสร็จเลย
บ้านบางบอนงั้น
ครับสร้างบ้านตัวเองกำลังจะเสร็จ
แม่แม่ก็อยู่นี่ไหม
แม่อยู่บ้านหมู่หนึ่ง
หมู่หนึ่ง
ครับ
หมู่หนึ่งนี่นะ
ครับ
หมู่หนึ่งแสลงโทนเราเนี่ย
ครับอยู่ตรงซอยหน้าอนามัย
ก็ หลานของตาหำนะ
ฮะลานตาหำ
หลานของตาหำ
ลานทหำ
ตาหำนะ
ครับ
ครับ
ตาหำถูกตายแล้วนะ
ครับ
ไอ้ทองบอกเป็นพี่เนาะเอาแขนลง เป็นพี่ไอ้ทองเปล่าเป็นน้อง เป็นพี่น้องกันนะ
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่ค่อยรู้หรอก
ไม่รู้
แม่เชื่ออะไร
พ่อมันก็ พี่เทิดนะ
เทิดนะ
ครับ เทิดลีประโคนน่ะ
ดีประโคน โอ้
แต่แต่แม่
ตาตาลงมามานี่
แต่แม่เขา
มานี่มานี่นี่ลงไปมานี่
อ่า แม่เน้น หลานตาหำ
แม่กับหลานตาหำอ๋อหลานตาหำ เอามานี่ แม่หลานตาหำ
พ่อพ่อเป็นลูกพี่เทิด
ลูกเทิด
คนที่คนที่ตายลูกพี่เทิด
เอายกแขนขึ้น ยกแขนทั้งสอง โอ้สมบูรณ์แต่ว่ากินข้าวแซ่บ
กินข้าวแซ่บครับ
โอ้ยถูกต้องแล้วกินข้าวแซ่บ แซ่บหลาย แซ่บหลาย
แต่แซ่บหลายเอ้ยกินกินยันยันจุกคอกินยันอ้วกแล้วกลับกินใหม่ กินธรรมดา
ไปนั่งไปนั่งตรงนู้นไว้นี่แหละไว้นี่แหละไว้นี่แหละเก็บเอง
นี่นี่
ไปไปนั่งตรงนู้นวางไว้
นี่นี่นี่กระทะ
เอาเสื้อผ้าเก็บก่อน
ไปนู้น มาโทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์มานี่
เอายืนเอา ยืนถวายรับตัวกัน
ไปวางไว้นี่แหละวางไว้นี่แหละวางไว้นี่แหละไปไป ไปไปนั่งคอย
นั่ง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  เอายืนเอาถวายบุญถวายเอา
ยังสา
อนุโมทิตพัง
มิโน
สามินากตัง
สามินากตัง
อินยังไมหัง
ยังไม่หัง
ทาตพัง
ทาตปัง
สาธุ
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 อนุโมทามิ
อนุโม
เอากราบหนึ่งครั้งเอากราบ เอาเงยขึ้นว่าตามหลวงตาอุกาสะ
อุกาสะ
การุยัง
การุยัง
กัตตวา
กัตตวา
ติสรเน
ติสรเน
นะสห
นะส
สีลานิ
สีลานิ
เททะ
เททะ
เมพันเต
เมพันเต
มะยังพันเต
มยังพันเต
สรณสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ทุติยัมปิ
ทุ
มะยังพันเต
มยังภันเต
สรณสีลัง
สรณสีลัง
ยาจามะ
ยาจามะ
ตติยัมปิ
ตติยัมปิ